ไปติดตามการจดทะเบียนสมรสหมู่นะครับ ที่จวนผู้ว่าจังหวัดโคราชกันครับ ผู้ว่าโคราชนะครับ เปิดจวนจัดงานแต่งงานและจดทะเบียนสมรสหมู่ยิ่งใหญ่เนื่องในวันแห่งความรัก ขณะที่คู่รักไทยเทศ LGBTQ+ นะครับจูงมือจดทะเบียนกว่า 40 คู่ครับ ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนางกุลทรัพย์ชื่นโกสุม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีจดทะเบียนสมรสหมู่ เนื่องในวันแห่งความรักประจำปี 2568 โดยใช้พื้นที่ของจวนผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นสถานที่จัดพิธีแต่งงาน และจดทะเบียนให้กับคู่รักหนุ่มสาวชาวไทยและต่างชาติ รวมทั้งคู่รัก LGBTQ+ ที่มาร่วมพิธีจดทะเบียนจำนวน 38 คู่ โดยภายในงานนะครับมีการจัดสถานที่ด้วยดอกไม้ ทั้งภายในและภายนอกจวนผู้ว่าอย่างสวยงาม และได้มีพิธีแห่ขบวนขันหมากทำพิธีสู่ขอคล้องมาลัยกร สวมมงคล เจิมหน้าผาก และผูกข้อไม้ข้อมือ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและนายกเหล่ากาชาดเป็นตัวแทนฝ่ายหญิงนะครับ ในการประกอบพิธีมีนางสาวอรวรรณมีใหม่นายอำเภอเมืองนครราชสีมา เป็นนายทะเบียนทำหน้าที่จดทะเบียนสมรสให้กับคู่บ่าวสาว โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นครับ
ด้านนายสุภกรชัชวาลค่ะ คู่รัก LGBTQ+ นะคะ ก็ได้เปิดเผยค่ะว่า ตนเองและแฟนชาวไต้หวันนะคะ รู้จักกันมา 22 ปีค่ะ ซึ่งก็ไปรู้จักกันนะคะ ตอนที่ไปทำงานอยู่ไต้หวันนะคะ สาเหตุที่เลือกวันแห่งความรักมาจดทะเบียนนะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันแห่งความรักปีแรกนะคะ หลังจากที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะ อยากฝากถึงคู่รักทุกคู่ค่ะว่าความรักเป็นสิ่งสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอยากให้ทุกคู่รักษาความรักไว้ และมีความรักที่สวยงามนะคะ โดยส่วนตัวค่ะมองว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมสมควรที่จะมีมาตั้งนานแล้วนะคะ เนื่องจากจะเป็นผลดีต่อคู่รัก LGBTQ+ ในด้านต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องของการรักษาพยาบาล ด้านทรัพย์สินที่ช่วยกันหามานะคะ และทำให้ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันค่ะ ไปฟังเสียงคุณสุภกรกันค่ะ
พี่ครับพี่รู้จักกันมานานหรือยังครับพี่
22 ปีแล้วครับ
รู้จักกันได้ยังไง
ที่ไต้หวันครับ ที่ไต้หวัน เพราะว่าทำงานที่ไต้หวัน แล้วก็เจอกันครับผม
เราทำงานที่ไต้หวันเจอกัน
ใช่ แต่ตอนนี้เขามาอยู่ที่เมืองไทยเกษียณอายุแล้ว เกษียณมาอยู่ที่เมืองไทย
แล้วทำไมถึงเลือกวันนี้มาจดทะเบียนสมรส
ก็พอดีทางจังหวัดเขา ให้โอกาสมาจดสมรสเท่าเทียมกันก็เลยมาจดวันนี้ครับ
อยากจะฝากบอกอะไรถึงคู่รักคู่อื่นไหมครับพี่
ก็ความรักมันก็สวยงามเสมอนะครับ อยากให้ทุกคนมีความรักที่สวยงามเหมือนกันครับผม
พี่รู้สึกยังไงที่เขาเปิดให้มีโอกาสคู่รักเท่าเทียมได้จดสมรสกัน
ควรจะมีตั้งนานแล้วครับ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับ อยากให้คนรักทุกคู่แสดงออกสิ่งที่อยากจะทำ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ ให้กับทั้งคู่ของคุณสุภกรด้วยนะคะ
ครับ
รวมถึงทุกคู่รักเลยนะคะ ที่ได้มาจดทะเบียนกันนะคะ